เอาแล้วครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Star Wars Squadron อีกแล้วนะ ผมอ่านมาเป็นรอบที่ 3แล้วแหละแต่ว่า 2 อันแรกผมลบทิ้งไป เพราะว่ายิงแล้วมันไม่ได้ที่ 1อ่ะ <laughs> นะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็แค่จะพาคุณผู้ชมมาลองดูว่าการสู้แบบ 5v5 หรือว่า player สู้กัน 5 ฝั่งละ 5 คนเนี่ย มันเป็นเยี่ยงใดนะครับ โดยตอนนี้ผมเองผมบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะดีหรือไม่ดี เนื่องจากว่าผม เซตไมโครโฟน แล้วก็เซตอาวุธทุกอย่าง
Titan 3 standing by.
ซึ่ งก็
These rebels have the audacity to stand against us.
ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะผมลองบิวยานนี้ อยู่ว่า
Best squadron.
บิวไหนจะเข้ากับมือผมมากที่สุด ไปมาเติมไปเติมมาเรื่อยๆสุดท้าย standard work สุดแล้ว สงสัยจะจริง แล้วก็สับหนี ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวยหนึ่ง เออเว้ย ไปไปมามา standard ก็ไม่เลวนะ เก็บก็ไม่ช่วย โอเค เออ ไปไปมามาผมใช้เครื่องยนต์ standard กลับดีที่สุด
You're welcome.
ขอบคุณ
I'll make this count.
ผมจะเอาสิ่งนี้ไปฝากพี่น้องที่บ้าน เกี่ยวไหม เอาละฮึบริบสับพลัง ยิงมา ยิง missile นี่แสกหน้าเลย เออ เก่งปะล่ะ โอ้โห ปากอะเฮ้ยเอาสิ เอาสิ อย่า เอาอย่า เออ สวยแล้ว โอ้ย แล้วกับระเบิดหายไปไหนวะ เฮ้ย โอเค บิวนี้ผมถูกใจ เนี่ยจริงกับระเบิดนี่คงช่วยได้เยอะ เออ ครับ เอ้ย บิวนี้ถูกใจ ไม่เร็วไม่ช้าเกินไปหันหน้ากำลังดี ตอนแรกผมลองบิวที่เครื่องยนต์มันแรงมากอะขนาดไม่ boost ยัง 220 เลยครับ ซึ่งมันจะเรียกว่าไงอะมันหันหน้าช้าไปสำหรับผมนะ อัดสิ ลุมสิ ลุมสิ รออะไร เออ ดีมากเพื่อนฝูง โอเค สับพลังงานทั้งหมด ข้อดีของ TIE Fighter อย่างหนึ่งนะครับ TIE Fighter TIE Bomber TIE Interceptor คือมันสามารถสับพลังงานอย่างเฉียบพลันได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำการชาร์จ แต่มันจะมีผลต่างนิดๆหน่อยๆทิ้งกับระเบิดไว้เผื่อใครวนมาจบ
Now you're clear.
งานดีเขาบอก งานดีเขาบอก ใครยิงวะทิ้งบอมล่อไว้ก่อนเลย งานดีเขาบอก โอ้เข้าซอกเข้าซอก หมุนเข้าซอกเอ้ยชอบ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 อย่างนี้ดีอย่างนี้ดี คลิปนี้อาจจะได้ MVP จะได้อัดเอาไปลง แต่ที่เคยแบบได้แค่1-0แล้วตาย20อันเนี้ยผมไม่นับผมไม่เอาผมจะเอาอันนี้ เลี้ยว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 โอ้โห ดิฟแรงไปดิฟย้อนดิฟย้อนดิฟย้อน ทิ้งกับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ววะทิ้งกับระเบิด ไม่พ้นหรอกไอ้น้อง พังไหมทิ้งกับระเบิดล่อไว้ก่อนเผื่อมันกลับไปที่เดิม มีไหม ไม่โดน สวยครับ
50% of Vanguard Squadron's fighters are left.
โอเค
Show no mercy.
อย่าโชว์เหมอซี ไม่ใช่โอเวอร์วอตยิงมันเลย เราไม่มี mercy ให้ ต่อโอ้อย่างนั้นแหละเฮ้ยอันนี้เข้ามือบิวนี้เข้ามือผมสุดๆป่าหรอกหรือว่าเผอิญเจอคนที่มัน เวลมันต่ำอยู่วะ ถ้าเจอนักบินเก่งๆผมก็ตายเหมือนกันเฮ้ย โอ้สวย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  ว่าแต่ทีมเราดีมากครับคงบอกว่าเกาะกลุ่มกันดีการแยกไปอยู่เดี่ยวๆก็คือการไปตายเดี่ยว อย่างที่เขาว่าไว้รวมกันตายหมู่แยกอยู่ตายเดี่ยวครับคุณผู้ชมครับ พัง วิธีการดีที่สุดของการเล่นเกมนี้นะครับคือรุมหมาหมู่เท่านั้นชนะทุกสิ่งบอกได้เลยโอ้โห ชนมันได้ยังไงวะเนี่ย เว้ย20 25 12อ้าวอีกฝั่งอาจจะพอเดาได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เล่นบ่อยครับผมแต่ฝั่งเรามีนักบินเก่งๆอยู่ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปต่อ
Ready to strike.
พร้อมยิง ไหนดูสิอ่ะมีคนล็อกผมเหรอผมก็ต้องยิงมันก่อน หันหน้ามา ทิ้งระเบิดยิง missile ได้ทุกอย่างอ่ะ
Fight another
อย่างนั้นแหละเป็น tactic นะเฮ้ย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  เก็บ
It was nothing.
แล้วก็ drift drift สิ drift เลย
They came into this battle with hope, and you've all but extinguished.
โอ้โห เสยกันหน้าด้านๆอย่างนี้เลยอะ อย่างน้อยก็ฆ่าได้ อ่ะเพื่อนเก็บอีกหนึ่งลำก็จบเกมแล้วนะจ๊ะ ฝากด้วยนะจ๊ะ จัดไปเลยจ้ะ ยิงอีกลำเดียวก็ชนะแล้วถ้าเกิดถึง30ปุ๊บชนะเลยครับคุณผู้ชมครับหมายถึงทีมไหนก็ได้นะไม่ ทีมอะถึง30จบเลย อ่ะเราปิดงานเองก็ได้จบ โอ้โห ยัง รอ
Is yours, Titan Squadron.
Obviously.
สุดยอด
Exceptional plan.
เล่นมาทั้งหมดประมาณเกือบ50ครั้งเพิ่งได้ครั้งแรกนี่แหละ แต่ผมจะเก็บไว้เอาไว้ลงเอาไว้อวดตามนั้นแหละแต่อย่าหวังว่าฝีมือครั้งหน้าผมจะได้แบบนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับแล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าโชคดีนะอ้าวเฮ้ยไม่มีขึ้นชื่อเลยเว้ยอ๋อมีขึ้นอัมสเตอร์ไบเบิล ขอให้โชคดีนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับ